สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดป้าแต๋นฉะน้องโพสต์เปรียบเป็นหมาแค่ปั่นกระแสหาเงินลุงพลตอบกลับเจ็บๆดีกว่ามีพี่น้องนิสัยหมาหมา จากกรณีนะครับที่น้าแต่โพสต์คลิปวิดีโอใน YouTube และแชร์ใน Facebook เรื่องราวทำนองว่า หมามันยังรู้จักบุญคุณเจ้านาย นั้นนะครับล่าสุด 6 พฤศจิกายน 63 คุณสมพรหลับโพหรือป้าแต๋นนะครับเปิดเผยว่าคลิปที่โพสต์เรื่องราวว่า หมายังรู้จักบุญคุณเจ้าของ ตนไม่รู้ว่าสื่อถึงใครเพราะคนพูดไม่เอ่ยชื่อใครแต่ตนมองว่าคำคำนี้น่าจะใช้กับคนที่โพสต์ด้วย ทั้งนี้นะครับตนขอยืนยันว่าตนไม่เคยลืมบุญคุณของพ่อแม่ แต่ ตนพูดอะไรไม่ได้มากถึงแม้ว่าตนจะอยู่ไกลพ่อแม่ แต่ความจริงทุกอย่างตนรู้อยู่แก่ใจว่าบุญคุณพ่อแม่ตนลืมหรือไม่ลืมส่วนโพสต์ที่เคยกล่าวถึงเกี่ยวกับคนใกล้ตัวตนยืนยันว่าไม่ได้หมายถึงพ่อแม่แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พูดยากขอให้ทุกคนคิดกันเอาเอง นอกจากนี้นะครับสิ่งที่อีกฝ่ายโพสต์ตนไม่เคยอ่านสักครั้งเดียว แต่ตนนั้นมองว่าการที่อีกฝ่ายโพสต์ในช่องทางของตัวเองเหมือนเป็นการสร้างกระแสขึ้นมาและลักษณะเป็นการหารายได้เข้าตัวเองทั้งนี้ตนยังคงหนักแน่นกับทุกปัญหาที่ผ่านเข้ามาในชีวิต และตนยังคงรักพ่อแม่เหมือนเดิม เพราะพ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิด ตนไม่ได้เกิดจากกระบอกไม้ไผ่ นอกจากนี้นะครับลุงพลนะครับชัยพลวิภาลุงของน้องชมพู่นะครับเปิดเผยว่า ถ้าไม่ติดว่าพ่อแม่ของป้าแต๋นอยู่ในการดูแลของลูกฝั่งนั้น ตนเอามาอยู่ด้วยแล้วนิสัยของตนน่ะไม่ทิ้งพ่อแม่อยู่แล้ว มีอะไรต้องหาให้พ่อแม่กินก่อน ท่านอิ่มแล้วตนถึงกินทีหลังไม่ว่าอาหารนั้นจะอร่อยหรือไม่อร่อย เมื่อก่อนน่ะตนทำกับข้าวให้พ่อตาแม่ยายกิน ตนนั้นจัดสำรับให้ท่านกินก่อน พอกินได้สักพักตนถึงจะเดินเข้าไปกินเพราะเราภูมิใจในสิ่งที่เรามอบให้ ส่วนเรื่องที่มีคนออกมาโพสต์คลิปว่า หมายังรู้จักบุญคุณเจ้านายเท่าที่ฟังแล้วน่าจะเปรียบเปรยถึงใครบางคน ช่วงนี้ ก็คงพูดถึงคนที่ตกเป็นข่าวมองว่าคนที่พูดน่าจะป่วย เพราะ เอาคนไปเปรียบกับหมา ตนคิดว่าคำว่าหมาน่ะ ถ้ามีพี่น้องที่ดีๆรู้จักเป็นพี่เป็นน้องกันยังดีกว่ามีพี่น้องนิสัยหมาหมาแบบนี้น่ะ สำหรับเรื่องบุญคุณพ่อแม่อยู่ในใจเสมอ พี่น้องอยู่ในใจเสมอ ทุกวันนี้ตนทำทุกอย่างด้วยสติ ตั้งสติก่อนสตาร์ทเสมอ บางครั้งตนอาจจะพูดเสียงดังโผงผางไปบ้างเพราะเป็นนิสัยเดิม แต่หลังจากผ่านมรสุมต่างๆมาแล้วจึงระวังเรื่องคำพูดคำจาปรับปรุงตัวเอง ใช้อารมณ์ให้น้อยลงพูดจาโผงผางให้น้อยลงต้องระวังเรื่องการตั้งสติข่าวดีล่าสุดพี่อุ๊บวิริยะนะครับผุดแคทวอล์กกลางกกอกประสานรอยร้าว คุณวิริยะพงษ์อาจหารหรือพี่อุ๊บนะครับผู้จัดการดาราชื่อดังเปิดเผยว่าโปรเจกต์นี้จัดงานร่วมกับครูชาไทยครูสอนเดินแบบจัดงานแฟชั่นโชว์กกอกแฟมิลี่แฟชั่นวีค 2020 ที่บ้านกกอกวันที่ 12 ธันวาคม 63 ตนนั้นคิดโปรเจกต์นี้มานานมากแล้วหลังจัดงานเดินแบบแฟชั่นโชว์ที่ห้างตะวันนาย่านบางกะปิกรุงเทพมหานครหลังจากนั้นก็มีเรื่องดราม่าเข้ามามากมายพี่อุ๊บยังบอกอีกว่าคนกกอกคงอยากดูงานแฟชั่นโชว์บ้างเพราะเข้ามาดูที่กรุงเทพมหานครคงจะเดินทางยากลำบากพร้อมเปิดตัวน้องโอมน้องน้ำมนต์ลูกชายสองคนของลุงพลกับป้าแตนให้มาเดินแบบด้วยกันทั้งครอบครัวเป็นครั้งแรก โดยครูชาไทยจะเป็นคนสอนน้องๆทั้งสองคนหลังจากที่เคยสอนลุงพลและป้าแตนมาแล้ว โดยในวันที่ 14-15 พฤศจิกายน 63 ตนจะบินไปที่บ้านกกอก ไปดูโลเคชั่นในการจัดงาน จะยกรันเวย์จากกรุงเทพไป แต่คอนเซปต์คือ จะอนุรักษ์ความเป็นบ้านกกอกไว้รักษาวัฒนธรรมภาคอีสานใช้สิ่งของที่มีของบ้านกกอก ประกอบฉากเป็นฉาก ส่วนดนตรีจะประยุกต์ใช้เสียงแคนเสียงพิณดนตรีพื้นบ้านพื้นเมืองอีสาน ผสมผสานกับเครื่องดนตรีทันสมัยให้เกิดความสนุกสนานร่าเริงแต่ไม่ลืมกลิ่นอายของบ้านเกิด ส่วนชุดที่วางไว้เป็นชุดพื้นเมืองผสมผสานแฟชั่นทันสมัย ต้อนรับลมหนาวโดยส่วนตัวนั้นอยากให้ background เป็นควาย 3-4 ตัว มีกองหญ้ากองฟางและข้าวของเครื่องใช้ของภาคอีสาน พร้อมบอกแฟนคลับให้เตรียมตัวจองตั๋วเครื่องบินได้เลยเพื่อติดตามดูงานแฟชั่นโชว์ที่จะยกรันเวย์ไปบ้านกกอกรับรองว่างานนี้ปังปุริเย่แน่นอน โดยมีทีมศิลปินในเครืออุ๊บวิริยะร่วมในงานเดินแบบอีกมากมายหลายคน พี่อุ๊บบอกอีกว่าส่วนเรื่องดราม่าที่มีคนถามว่าทำไมยังผลักดันลุงพล ตนยืนยันว่าลุงพล ยังไม่ใช่คนผิด ยังไม่ใช่คนร้าย การช่วยคน เป็นการกุศลอันยิ่งใหญ่ อยากให้ทุกคนแยกแยะ นี่คือการทำงาน คนที่ไม่ชอบแนะนำให้อยู่เฉยๆ ให้เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ดีกว่า บางคนเริ่มจองตั๋วเครื่องบินกันแล้ว โดยการจัดงานครั้งนี้ยืนยันว่าไม่เก็บเงิน แต่จะมีกล่องรับบริจาค แล้วแต่จิตศรัทธา เพื่อนำเงินมาสร้างเศียรพญานาค ให้ชาวกกอก ได้สักการะบูชา ซึ่งคาดว่าจะสร้างที่วัดในหมู่บ้าน และอีกส่วนจะเอาไปพัฒนาบ้านกกอก คิดว่า งานนี้บ้านกกอกจะแตกเหมือนห้างตะวันนาอย่างแน่นอน สวัสดีครับ แฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวไว้ดังนี้นะครับ #ติ่งตอจุดอ่านให้จบนะครับ ไม่จบขอให้จนลงทำมาหากินไม่ขึ้น ฝากถึงน้าตอจุดนะครับ คิดจะฟ้องผมฟ้องเลยครับ เมื่อคืนไลฟ์สดด่าถึงผม ผมไม่ได้ด่าพ่อแม่คุณแบบแรงๆ ผมแค่คิดวิเคราะห์ประวัติ รู้จักกับคนนั้นคนนี้เฉยๆ เหมือนกับคนอื่น จะเล่นงานทางกฎหมาย ก็เตรียมทนายเก่งๆ ไว้ด้วย ทำไมคุณต้องชวนป้าแต๋นไปฟ้องผมอ่ะ ไปคนเดียวแบบเท่เลยครับ และผมน่ะไม่ได้นอนกินอยู่บ้านป้านะครับ #ผมนอนบ้านชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้เคียงแหละ ผมไม่ได้ด่าพ่อแม่พวกคุณ ผมเลิกด่าแล้ว แต่พวกคุณไม่จบมาพาดพิงผม ถ้าฟ้องผมแล้วโดนถอนฟ้องอีก ครั้งนี้ผมจะไม่ปล่อยละ พวกคุณดิ้นพล่าน มาด่าพาดพิงผมแบบนี้ ผมจะฟ้องกลับ ถ้าพวกคุณเงิบ ระวังละกัน คดีเดิมยังไม่เข็ดเหรอครับ ผมอุตส่าห์เลิกด่าถึงพวกคุณแล้ว อุตส่าห์อโหสิกรรมให้แล้ว มีปัญหาอะไรก็มาบ้านลุงได้เลยใกล้ๆกัน ไม่จำเป็นต้องฝากถึงผมใน YouTube เรียกยอดวิว คุณเป็นบ้าอะไร ไลฟ์สด ด่าเพจนี้ ด่าคนนั้น คนนี้ จะชวนป้าไปฟ้องผมเหรอ คิดผิดแล้วครับ ใครกันแน่ที่ปกป้องเขามากกว่าญาติพี่น้องที่ด่าพี่สาว ผมไม่ได้ใหญ่มาจากไหนไม่ได้เป็นใครผมเป็นคนไร้บ้านกินนอนอยู่ข้างถนนครับ ผมเลยรักหมู่บ้านนี้เพราะชาวบ้านมีน้ำใจ ให้ที่พัก พูดคุยกับผมแบบลูกหลาน ถ้าคิดจะเล่นงานแบบอื่นคิดผิด เพราะพวกคุณก็มีคนซุ่มดูอยู่นะครับ อย่าคิด ไม่ซื่อ ถ้าเล่นงานทางกฎหมายผม พร้อมครับ หาทนายเก่งๆไว้เลยจะฟ้องให้เข็ด ทำให้ผมเสียเวลาขึ้นโรงพัก มาคนเดียวแบบนี้ คิดว่าพ่อผมจะให้มาคนเดียวหรอครับ แอบซุ่มดูอยู่เงียบๆเพราะผมมาถิ่นเขา ถ้าคิดไม่ดีก็จะเจอดีเองครับ ผมมาแบบมิตรภาพ เคยได้ยินผบ.ตร.เคยกล่าวไว้ตอนแถลงการคดีน้องชมพู่ล่าสุดแกบอกว่าคนที่ต้องนอนเครียดต่อไปจะอยู่กิน ไม่เป็นสุขจะไม่มีความสุขจะดิ้นรนร้อนตัว ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ไปนะครับได้มีประชาชนจำนวนมากมาแสดงความคิดเห็นนะครับโดยคุณจักรีนะครับได้มาคอมเมนต์ไว้อีกว่าช่วงนี้แม่สาวิเงียบให้น้องชายออกตัวแทนฮ่าฮ่าถัดมานะครับคุณจักรีบอกไว้อีกว่าน้าต่อทำไมต้องชวนพี่สาวไปฟ้องกูอะทำไมไม่ไปคนเดียวแบบเท่ๆโชว์ติ่งเลยปอทอ่ะ หาทนายมือดีไว้เลยถ้าจะฟ้องกูอ่ะนะ ถ้าไม่มีไปร้องมูลนิธิปวีณาหงสกุลได้เลยคนธรรมนะครับบอกว่า ชวนใครไม่ชวนน่ะมาชวนป้าฝันไปเถอะป้าจะไปน่ะชวนแม่สาสิ นะต่อโดนถอนฟ้องอีกครั้งผมฟ้องคุณกลับแน่นอนทำให้เสียเวลา ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับคำพูดที่ป้าเคยพูดถึงป้าถอนป้าจำลองหรือคนมาให้กำลังใจคือพวกเขารักและหวังดีกับเรามากกว่าญาติพี่น้องตัวเองเสียอีก โอ้ยฟังแล้วรู้สึกกินใจและสงสารป้าที่คนทำร้าย ป้าน่ะกลับเป็นน้องแท้ๆและครอบครัวมันเจ็บปวดนะจริงๆคนธรรมนะครับบอกว่าแค้นฝังหุ่นแต่ก็ทำไรไม่ได้สักทีนี่แหละนะไฟแค้นเผาใจ ให้ดิ้นทุรนทุรายจนอยู่เฉยๆไม่เป็นยิ่งออกมายิ่งดูแย่จุดไฟเผาตัวเองแท้ๆ